ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชันทั้ง Facebook และ LINE ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดังกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ และไพ่ Tarot of the Thousand and One Night ประจำไตรมาส 3 ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีกันย์ได้แก่ Ten of Pentacles, Death Card, The Moon, Ace of Wands, Seven of Pentacles, Temperance, The Fool, Eight of Chalices, The World and the Boatman คุณผู้ชมคะ ระยะเวลาการอ่านตีความหมายไพ่จะครอบคลุมระยะเวลา1ไตรมาส และวิดีโอคลิปนี้คือไตรมาส 3 ได้แก่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนค่ะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะมาบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกันย์ดังนี้ค่ะ เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่มีจุดประสงค์เพื่อวางแผนชีวิต ดังนั้นจะไม่พูดถึงการเสี่ยงโชคใดๆนะคะ ระยะนี้ราศีกันย์บางคนมีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต เพราะคุณเบื่อหน่ายกับปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ หาทางแก้ไขไม่ได้สักที จนวันนี้มาถึงทางตันแล้ว คุณจึงมีความคิดว่าถ้ามาถึงทางตันแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือไปให้พ้นๆซะ จะได้หมดเรื่องหมดราวไป อาทิราศีกันย์บางคนอยากเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณอยากจะปักหลักมีชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ต่อมาเกิดปัญหาขึ้น แล้วคุณแก้ไขไม่ได้ กลายเป็นว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก คุณรู้สึกอึดอัดใจที่จะอยู่ที่นี่ และไม่อยากผจญกับปัญหาอีกแล้ว ฉะนั้นจึงอยากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นให้มันหมดเรื่องหมดราวไป หรือราศีกันย์บางคนอยากเปลี่ยนอาชีพ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณพึงพอใจกับอาชีพนี้มาก และเคยคิดว่าจะทำอาชีพนี้จนถึงเกษียณ แต่ต่อมาเกิดปัญหาขึ้น อาจจะเกิดปัญหาในช่วงสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ คุณพยายามหาทางแก้ไขแล้ว แต่งัดอย่างไรก็ไม่ขึ้น นับวันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคุณย้อนมาถามตัวเองว่าจะดันทุลังไปเพื่ออะไร ถ้าสถานการณ์ยังย่ำแย่อยู่แบบนี้ คุณคงอยู่ในอาชีพนี้ไม่ได้แล้ว เลิกทำอาชีพนี้ซะ หาอาชีพใหม่ทำ หรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ ราศีกันย์อยากจะเลิกคบกับใครบางคน ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกดีกับเขามาก และคิดว่าจะคบกันอย่างยืดยาวนาน แต่ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเริ่มมีปัญหากัน คุณรู้สึกไม่สนิทใจกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วและอาจได้เห็นพฤติกรรมดาร์กไซด์ด้านมืดของกันและกัน เขาอาจทำให้คุณเดือดร้อน จนคุณทนไม่ไหวแล้ว ความสัมพันธ์มาถึงทางตันแล้ว คุณเลยคิดจะตัดใจ จบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เลิกคบ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าในที่สุดแล้ว ราศีกันย์จะสามารถพาตัวเองหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ไหม ต่อมาในเรื่องการทำงาน ราศีกันย์บางคน คุณมีความคิดว่าไม่ได้รับความยุติธรรม มีใครบางคนตัดสินคุณอย่างไม่ยุติธรรม คุณเคลือบแคลงสงสัยว่าเขาเอาเหตุผลอะไรมาตัดสินคุณ คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีศักยภาพมากพอ มีทักษะความสามารถและผลงานดีมาตลอด ตั้งใจทำงานเสมอ แต่ทำไมผลงานของคุณไม่เข้าตาผู้ใหญ่ บางครั้งคุณคิดเลยเถิดไปว่า หรือผู้ใหญ่ไม่ถูกชะตาคุณผู้ใหญ่เกลียดอะไรคุณ คุณสงสัย หรือมีคนมาเป่าหูผู้ใหญ่ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ แล้วผู้ใหญ่ก็หูเบา ฟังเขา จากนั้นก็มาตัดสินคุณ คุณถูกอำนาจที่เหนือกว่า ควบคุม กดดัน บีบบังคับ และทุกวันนี้คุณก็ยังไม่กระจ่างชัด ว่าอำนาจที่เหนือกว่า เอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินคุณดังนั้นคุณจึงรู้สึกน้อยใจมาก กลายเป็นคนอยู่นอกสายตาผู้ใหญ่ ไม่มีความก้าวหน้าในที่ทำงานนี้อีกแล้ว ในตำแหน่งนี้อีกแล้ว แน่นอนว่าคุณรู้สึกอึดอัดใจมากค่ะ นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งสำหรับชาวราศีกันย์บางคนที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพใหม่ ต่อมาในเรื่องการเงิน ราศีกันย์บางคนมีความคิดอยากจะหารายได้เพิ่มแต่คุณก็ยังชั่งใจอยู่ว่าอาชีพเสริมมันจะสร้างรายได้ให้คุณได้จริงไหม กลัวว่าเดี๋ยวตัดสินใจทำไปแล้ว เกิดล้มเหลวหรือขาดทุนขึ้นมา หมดเนื้อหมดตัวแน่ๆ ราศีกันย์บางคนอยากหารายได้เพิ่ม แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะหาเรื่องให้ตัวเองขาดทุน หรือว่าจะเป็นหนทางที่สดใส เดินไปถูกทาง แล้วทำให้คุณมีเงินมากขึ้น ฉะนั้นระยะนี้คุณจึงต้องวิเคราะห์อาชีพเสริมอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือทำ หรือราศีกันย์บางคนอาจได้เริ่มต้นอาชีพเสริมแล้ว แต่ยังไม่มีความมั่นใจ จึงมานั่งคิดทบทวนว่า เพราะคุณมาเริ่มทำในช่วงสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ จึงส่งผลให้ยังไม่เห็นผลกำไร จะทำต่อไปไหม หรือว่าเลิก ถ้าชาวราศีกันย์คนใดอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ อาจารย์จะบอกว่าความหมายเชิงลึกของไพ่สองใบนี้ มีความหมายว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ เพราะกว่าจะประสบความสำเร็จต้องแลกมาด้วยประสบการณ์และความอดทน ไพ่สองใบนี้เหมาะสำหรับชาวราศีกันย์ที่ทำอาชีพค้าขาย ฉะนั้นขอให้คุณมีความอดทนนะคะ ต่อมาไพ่ Tarot of the Thousand and One Night จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีกันย์ เมื่อพูดถึงปัญหาที่ราศีกันย์กำลังเผชิญอยู่ ตลอดมาคุณไม่เคยนิ่งเฉย คุณพยายามดิ้นรนหาทางแก้ไขปัญหา อีกทั้งคุณยังมองหาคนพึ่งพา แต่ในที่สุดแล้วยังไม่มีหนทางออกเลยค่ะ ทุกวันยังคงจมปลักอยู่กับปัญหา และคุณก็ถามตัวเองว่า ทั้งที่คุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนดิ้นรน ที่ผ่านมาคุณเคยแก้ไขปัญหาได้หมด แต่ทำไมพอถึงวันนี้คุณถึงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ว่าจะหันหน้าไปหาใคร ก็พึ่งพาใครไม่ได้เลยสักคนเดียว ปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่ทุกวันนี้ มันกดดันบีบคั้นจิตใจมาก ฉะนั้นการที่คุณยืนหยัดอยู่ สู้กับปัญหาด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง คุณมีสัญชาตญาณเป็นเพื่อน เมื่อสัญชาตญาณบอกคุณว่ารอด เราต้องรอด ไม่รู้แหละว่าจะรอดด้วยวิธีไหน แต่เราต้องรอด คุณก็ขานรับกับสัญชาตญาณที่บอก ในเมื่อว่าสัญชาตญาณบอกว่ารอด ก็คือรอด บางครั้งคุณก็อ่อนแอค่ะ เวลาที่คุณอ่อนแอ คุณก็จะเตือนตัวเองว่า อย่าคิดถึงความลำบากมาบั่นทอนจิตใจ คุณก็จะรีบสลัดความอ่อนแอออกไปจากใจ แล้วก็เอา passion มาใส่แทน คือความกระหายอยากประสบความสำเร็จ การอยากมีชีวิตที่ดี แล้วคุณก็รอดในทุกๆวันค่ะ บทสรุปชีวิตของชาวราศีกันย์ในไตรมาส 3 นี้ว่า ราศีกันย์อยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับผู้ชายที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนโขดหินเล็กๆกลางทะเล หากว่าวันไหนมีคลื่นลูกใหญ่ซัดถาโถมใส่เขา แน่นอนเขาต้องล่วงหล่นตกทะเลตายแน่ๆ ถ้าอยู่ในสภาพนี้มันอันตรายมากใช่ไหมคะ แน่นอนเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในที่ที่อันตราย เราจึงต้องดิ้นรน หาทางไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาหันไปมองดูผืนแผ่นดินใหญ่ ใจเขาคิดเสมอว่าเขาต้องหาทางไปอยู่ผืนแผ่นดินใหญ่ให้ได้ และต่อมาคุณจึงได้ไพ่ The World The World คือโลกกว้าง สังคมที่กว้างขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือความคิดและความต้องการของชาวราศีกันย์บางคน ที่อยากหนีจากปัญหาไปให้พ้นและสุดท้ายคุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่ายังไปไม่ได้ค่ะ หรือยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ปัญหาต่างๆมันเป็นพันธนาการ ผูกมัดคุณไว้ดิ้นไม่หลุด เอาละพอมาถึงไพ่ใบสุดท้ายนี้ อาจทำให้ชาวราศีกันย์เหนื่อยหน่ายใจ ซึ่งอาจารย์เข้าใจถึงความรู้สึกของคุณดี อาจารย์จึงมีคำคมจากวรรณกรรมสามก๊กมาเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ที่กำลังเผชิญปัญหานะคะ คำคมกล่าวไว้ว่า เมื่อเสียหลักก็ต้องหลบอย่างฉลาด เมื่อพลั้งพลาดต้องรู้หลีกใส่ปีกหาง ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยคลำทาง จึงจะย่างสู่จุดหมายเมื่อปลายมือ และน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำฉันใด เราก็กลายเป็นคนฉลาดในช่วงเวลาลำบากฉันนั้น เอาละชาวราศีกันย์ ขอให้คุณอดทนและสู้ๆนะคะ อย่างน้อยคุณมีอาจารย์อยู่เป็นเพื่อน คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในไตรมาส 4 เริ่มต้นเดือนตุลาคมนะคะ ว่าสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกันย์ในไตรมาส 4 เดือนตุลาคมนะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ